ถึงเวลาสนุกสนานรื่นเริงไปกับปาร์ตี้เกมโชว์สุดบันเทิง ที่จะทำให้ทุกคนขำกระจาย เมื่อวิลลี่แมคอินทอชเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดัง มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง
เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนสิรินธร
ไม่อยากไปแล้วอ่ะไม่อยากไปแล้ว
เขื่อนไม่
และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด 100,000 บาท ทีมแรกของเราในวันนี้ นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่นำทีมโดย ราชาแดนใต้ เอกชัยศรีวิชัย
อีอย่างเดียวอี
ลูกทุ่งตัวแม่หุ่นเชฟบะฮายอาภาพร
เจ๊เจ๊อยู่นี่
ไปนู่นเลย เดี๋ยวก็โดนกระเดื่องตีหน้ามานี่
ดีว่าอารมณ์ดีเสียงคุณภาพ ตั๊กสิริพร
มอม้ามอม้า
ระวังเลยคว้าไข่พี่เอกให้
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ปะทะตลกตัวเทพ ผู้ชายสายฮาผู้เคารพภรรยาสุดหัวใจ หนุ่ยเชิญยิ้ม
เฮ้ย
เทพเจ้าแห่งมุกสนุกทุกตับ บอลเชิญยิ้ม
กูเนี่ยรอดมาได้เพราะว่ากู อะไรตาย
ชอบ
ทายาทตลกรุ่นใหญ่สายซิทคอม เจี๊ยบเชิญยิ้ม
ผมมีกอไก่ กอไก่อยู่กับกู
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับป๋า
สบายดีนะเฮ้ยพวกเรา ดูแหวนขนาดนี้เรียกฉันว่าธานอสเธอ เอาเชิญนั่งครับเชิญนั่งสวัสดีครับสวัสด
น่าให้ร้องีลิบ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 ลีเนอะ
เอาวันนี้เนี่ยปกติบ้านนายฝรั่งเนี่ยต้อง
ป๋าครับ
ว่า
คือผมก็มาบ่อยนะป๋าแต่วันเนี้ยคือพี่ผมมาไม่เต็ม
ทำไมอ่ะ
คือพี่ผมเต้นเหมือนกักกักเหมือนอายอะไรสักอย่างหนึ่งอะปกติเสียงเพลงพี่ผมเนี่ยจะเต้นแบบใส่เอ๊ะเหมือนเขาแบบเกรงบารมีฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ไม่รู้
ถ้าสมมติเมียไม่อยู่ตรงนี้ขอดนตรีมันๆอีกรอบ เฮ้เฮ้นี่นี่เต้นโชว์เต้นโชว์โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เฮ้
ได้นะ
เฮ้เฮ้
ดูการเดินดูการเดิน
โหย พี่สุดอย่างเงี้ยพี่เอ้ยเอ้ย
ครับ
ตื่นหลวงพ่อมีเรื่องแล้ว ทำอะไรอ่ะโอ้โหอะไรลิโพสองขวดหลับสนิทเลย ปลุกผ้าดิ มายังไงไม่ห่วงกูเลย
มากันเต็มๆนะครับและนี่คือ Hollywood Game Night Thailand
อ๋อรายการนี้เปิดด้วยการกระโดดถีบกัน
มันไม่มีรายการอื่นทำได้มีรายการนี้เท่านั้นเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์
โอ้โห
6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 นะครับหัวหน้าทีม 2 ท่านนี้เราจะแข่งขันเพื่อเขานะฮะคะแนนสะสมสูงสุดมีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล 100,000 บาท
เยอะเอาการเยอะเอาการ
วันนี้เนี่ยนะก็นายฝรั่งเองก็ลางานนะฮะแล้วก็เอาฮุบบ้านหลังนี้มาเปิดเป็นคาเฟ่สักวันหนึ่ง ต้องมีการปะทะกันเดี๋ยวถ้าคุณอยากร้องบอกได้เลยเพราะวงดนตรีของเราพร้อมแล้วนะครับนี่คือซีสมาย ขอต้อนรับทีมแรกของเรานะครับคุณฮายอาภาพรนะครับคุณเอกชัยศรีวิชัยและคุณตั๊กสิริพร หัวหน้าทีมของเขาคือคุณโจ๊กสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณโจ๊กครับทำอาชีพอะไร
เป็นแพทย์ครับ
เป็นหมอเหรอ
ใช่ครับ
คุณหมอ
วายเป็นหมอแล้วเหรอ
ครับ
คุณหมอและพยาบาลดูรายการเราเยอะมากท่าทางมันจะคลายเครียดนะเนี่ย
ครับ
หมอทางด้านไหนฮะ
เป็นอายุรแพทย์ผู้สูงอายุครับ
คือวันนี้เนี่ยที่ให้มาอยู่ทีมนี้เนี่ย
เข้าทาง
เพื่อความปลอดภัยของทั้งสาม
เป็นอายุรแพทย์ไม่ทราบว่าตรวจภายในได้ไหมคะตรวจภายในได้ไหมคะ
กลัวกลัวกลัวฝ่ามือสามีพี่ตั๊กครับ
ครับ
เฮ้ยคุณ
อ๋อ
ตามสบายเลยผมก็มาเที่ยวเหมือนกัน เอาเลยเลย สบายเลย
แบ่งปันกันไปอย่างเต็มที่นะฮะ100,000 บาทคุณหมอถ้าได้ไปเอาไปทำอะไร
ส่วนหนึ่งน่าจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์เลยครับทำบุญ
อ๋อเหรอซื้ออะไรพวกเข็ม
เข็มแจกเด็กคลองเตย
ผ้าก๊อซหรืออะไรดิ
อาจจะเป็นแบบ สำลีเลยครับ
โอเคโอเคหมอเล่นตลกได้อยู่อีกทีมหนึ่งของเราครับขอต้อนรับนะครับคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มคุณบอลเชิญยิ้มและคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และหัวหน้าทีมของเขาคุณบุชชี่
บูชี่
บุชชี่เนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าเหมือนพุ่มไม้มันจะเยอะแบบพุ่มไม้เลยฟูฟ่องออกมาเต็มๆบุชชี่
บุชชี่บุชชี่
บุชชี่
บุชชี่ครับกินคนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เลย
บุชชี่ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
หนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่องของตัวเอง
ใช่ค่ะในเพจของตัวเอง
เห็นบอกพี่นุ้ยก็เป็นแฟนคลับของเขา
ก็เพิ่งตามกันเมื่อกี้เนี่ยก็เพิ่งตามกันเมื่อกี้เนี่ย ก็ถามน้องทำอะไรวะพี่ไม่เคยดูโซเชียลนะเขาบอกอ๋อหนูเป็นคนแบบว่าเวลามีหนังอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเขาจะเป็นคน present
present
แล้วเวลา รีวิวหนังอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีมาใช้ในประเทศเขาก็จะเชิญตัวน้องบุชชี่เนี่ยไป
ด้วย
ถูกต้อง
มากๆ100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรบุชชี่
ก็ส่วนหนึ่งจะไปบริจาคให้เด็กผู้ยากไร้นะคะ
ครับผม
ก็ตอบสวยๆแต่อีกส่วนหนึ่งหนูก็จะไป
ตอบสวย
ๆตอบสวยๆตอบสวยๆไปก่อน
อีกส่วนหนึ่งหนูก็จะเอาไปเสริมโงเ่งที่หน้าค่ะ
เสริมโงเ่ง
ที่ไหนต้องไปเกาหลีไหม
ไม่ต้องค่ะที่ไทยนี่แหละค่ะ
ที่ไทยเราจะไปทำอะไรบ้างที่หน้าของเราใจเราเนี่ยอยากได้อะไรเพิ่มเติม
ใจตอนนี้อยากทำฟันค่ะ
อ๋ออยากทำฟัน
ฟันเหมือนเล็บหมา
ไม่เหมือนลูก
บ้าน่ารักฟันน่ารักสวยเหลืองดีออก
ของจริงหมดเลยหรือเปล่าหนู
ของจริง
โทษทีนะใส่วิกก็เปล่าลูก วิกก็เปล่าลูกเอาโว้ยผมจริงปะเนี่ย
วิกค่ะ
อ๋อวิกโทษทีลูก
เอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่าหนังต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเรามีทายกันเรื่องใดบ้างนะครับผมเกมนี้สนับสนุนโดยทีโพเพียวนะครับในเกมทอสละหนังดัง อันนี้คือผมจะขึ้นมาเป็นตัวอักษรอย่างเดียวสลองสละเอาออกหมดเลย
ครับ
เอามารวมกันหมดปุ๊บแล้วคุณเห็นคุณคิดว่าเป็นหนังเรื่องอะไรคุณตอบมาถ้ายังไม่รู้ผมจะมีคำใบ้ให้เอาเลยดีกว่ามาคู่แรกของเราเลยดีกว่าครับเราไขว้กันตรงข้ามนี่เลยนะครับ
ครับ
คุณเจี๊ยบคุณฮายครับเจอกันนี่
เจี๊ยบเราสองคนเหมือนกัน
โอ้
ไม่เหมือนเลยครับ
โชคดีว่าแข่งกับแม่วินยูจันเจ้า
ครับผม
โซฟาห้ามช่วยนะอันนี้เป็นการแข่งขันกันแบบจริงจังเลยนะ
ครับ
พร้อม ภาพยนตร์ของพวกคุณคืออะไรทอสละหนังดังของคุณคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
โอ้ หนังอะไรมันจะยาวขนาดนี้ล่ะพี่
นี่ชื่อเขาจริงๆ
จริงเหรอ
พอเฉลยมาคุณรู้เลย ถ้ารู้กดถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวรอไปก่อน ห้ามช่วยห้ามช่วย ห้ามช่วย
ตบดิ
กดแล้วอ่ะคุณไฮตอบว่า
แสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
เฮ้ย
แสบสนิทสิทธิ์สายหน้า เฮ้ยไม่แน่นะกรรมการว่าไงครับ
ใช่
ถูกต้อง เอาไปก่อนเลย1 คะแนน
ยาวมาก
โอ้พี่ไฮเก่งมากเลย
ออกมาแล้วคือ แสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณหมดละอันเนี้ยเกมแรกคุณหมดละจบ
อะไรวะ
คุณไม่ทันเขาไงเขาเร็วกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวดูชัดชัย
ดูคู่ต่อไปครับ มาเลยครับ บอลครับคุณเอกชัยครับเชิญ
ต้องกดเลยไหมฮะ
เวลาคุณเห็นปุ๊บคุณกดแล้วตอบ
พี่ไฮได้กดไหม
ตะกี้กด
ถ้าได้แล้วกด
พร้อมดูความสามารถของคุณบอลกับภาพยนตร์เรื่องนี้ขอสละหนังดังของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่อง กดแล้วครับคุณบอล
เอา
ปล้นนะยะ
ใครกดได้ก่อนนะ
นี่ไฟขึ้นตรงนี้ปล้นนะยะ
บอลไม่เร็วมาก
เร็ว
ใช่หรือ
เร็วมาก เร็วมากเลยอ่ะ
เสมอแล้วไงเสมอแล้วไง
ง่าย
ขอโทษ
บอลเร็วมาก
กดไม่ทันเร็วมาก
ขอโทษด้วยที่ผม
เร็วมาก
ขอโทษด้วยผมเก่ง ขอโทษ
เฉลยออกมาปล้นนะยะนี่ฮะปล้นนะยะถูกต้องด้วยนะครับเอาแล้วอันนี้ก็เรียกว่าศึกในครอบครัว คุณตั๊กคุณดุ้ยครับเชิญครับ
คู่นี้เลย
เฮ้ย
กูทำอะไรผิดเนี่ย
อันนี้คือเกมการแข่งขันนะครับอย่าทำให้คู่ต่อสู้ผม
ขู่ครับเขาข่มขู่ครับ
แหมเขาข่มขืนพอกลับถึงบ้านมึงก็ข่มขืนกู
ไม่ได้พูดข่มขืนเลยกูพูดข่มขู่
ข่มขู่
หูมึงนี่จ้องแต่เรื่องนั้น หลอนหมดแล้ว
รู้ใช่ไหมว่าต้องทำตัวยังไงอ่ะ
พร้อมนะขอสละหนังดังคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อุ้ยง่าย
กดไปแล้วครับคุณตั๊กครับ
สุริโยไทย
สุริโยไทยใช่หรือเปล่ากรรมการ
สรยุทธ์บ้าอะไรล่ะ ไอ้นี่ก็สรยุทธ์เลย
ไอ้สรยุทธ์
หนังบ้าเรื่องสรยุทธ์
ไอ้บอลมาด้วยความมั่นใจสรยุทธ์
กูก็เอ๊ะใครเป็นพระเอกว่าสรยุทธ์เนี่ย
ไม่พูดเขา
ฉายตอนไหนว่าทำไมกูพลาดไม่ได้ดู
เฉลยออกมาครับสุริโยไทยเอาไป1 คะแนน
เขารู้ไหมอยากรู้เขารู้ไหม
ตาบอดยังไม่ทำ
คุณรู้ไหมคุณนุ้ย
ต่อให้
สุริโยไทยนี่รู้ป่ะตะเกีย
เขาตอบถูกก็ดีแล้วไม่งั้นยืนมึนตึ๊บเลยนะ ต้องรอไอ้ขีดมาช่วยเลย
ขีดมาช่วยไปละ1 คะแนนนะครับต่อไป
บูซูไปลูก
บูซู บูชี่
คนบ้าชื่อบูซู
มาขึ้นมาครับหัวหน้าทีมนะครับคุณโจ๊กกับคุณบูชี่ครับเจอกันแล้วอย่ายอมกันแหมเห็นชุดแล้วอยากให้ไปไหว้ในบ่อปลาคาร์ฟที่บ้านคุณจริงๆเกร็ดเต็มไปหมดเลยพร้อม ถอสละหนังดังของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ กดแล้วครับ
Black Panther ค่ะ
Black Panther
โอ้ยฝรั่ง
ใช่ป่าวะกรรมการ Black Panther ป่ะครับ
Black Panther
ถูก เฉลยออกมาครับ Black Panther จริงๆเอาไป1คะแนน สมแล้วที่รู้เรื่องหนังจริงๆ
สมแล้วที่รู้เรื่องหนัง
หลังจากนี้ไปครับคุณผู้ชมครับเราจะให้หัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดมาปะทะกันนะฮะอีก2ข้อห้ามซ้ำเดิมถ้าออกมาแล้วออกมาอีกไม่ได้อะทางนี้ครับโจ๊กครับเลือกใครคนแรก
เอาพี่ตั๊กก่อน
พี่ตั๊ก
ลืมเตรียม
พี่ตั๊กก่อนเลยครับฝั่งนี้เลือกพี่ตั๊กเอาใคร
อ่ะน้องบูชี่
พี่บอลค่ะ
ตั๊กกับบอล
ตัวจี๊ดเลย
นี่แม่นะลูก แม่นะลูก
บอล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 
จริงๆก็ไม่น่าห้ามนะ
เมียพ่อเมียพ่อ
เมียแกชอบ
ลุยเลยครับผมถอดสละหนังดังของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้รู้แล้วกด กดนะฮะ
ได้ป่ะ
ตั๊กกดก่อนด้วยครับ
ลูกไม่ใช่มากดมั่ว
เฮ้ยรู้แล้ว เฮ้ยผมรู้คุณบอลผมอยากตอบจัง
ไม่ได้คุณตอบไม่ได้เวลาเป็นลูกทุ่งหมดเวลา ห้ามตอบห้ามตอบ
ไม่ใช่แล้ว
เวลาคุณหมดแล้วคุณบอลตอบได้
คืออยากจะบอกว่าเต๋าก็ได้เรื่องนี้นะ และจำคำพูดด้วยเราไม่ได้ใครง่ายที่นายคิดนะเว้ย โลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับผม
กรรมการว่าไง
ใช่โลกทั้งใบ
ถูกต้องเฉลยออกมาครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวรู้ใช่ไหมคุณตั๊ก
รู้
ทางนี้ได้ไป1คะแนน
เก่งมากเก่งมาก
กลับไปที่เดิม
เก่งมากเก่งมาก
คู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิมเอาล่ะลำบากใจแล้วครับฝั่งนี้เลือกก่อนส่งใคร
เลือกเลยลูกเสียงหนักหนักนั่น
เหลือพี่นุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยมาก่อน เอาแล้วคุณนุ้ยจะเจอกับใคร
ให้พี่นุ้ยช่วยตามพี่เจี๊ยบให้หน่อยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเจี๊ยบกัด แล้วมาให้กูยืนแค่
อันแน่อย่าให้รู้นะแอบได้เก่า อย่าให้รู้นะ
ตลกคาเฟ่มันต้องมี
มันต้องมี เพราะฉะนั้นตามคุณเจี๊ยบมาฝั่งนี้เอาใครครับคุณโจ๊ก
พี่ฮายครับ
คุณฮาย
ให้ตามพี่เอกให้หน่อยครับ
อะไรนะฮายช่วยตามคุณเอกให้หน่อยครับ
เขาใช้คนทิ้งขว้างกันที่นี่เนี่ย ใช้ไปเรื่อย
ตกลงใครอะพี่เอกเหรอ
พี่เอกครับพี่เอกชัยมาพร้อมนะ
ได้แล้วกด
ข้อสุดท้ายนะถอดสละหนังดังคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
กดเลยกดเลยกดเลย
ข้อกดไม่ทันนะ ตอบมาครับคุณเจฟครับ
มีเรื่องเดียวครับหนังน้ำหม่ำฮะบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม รู้แล้ว
กรรมการใช่หรือเปล่าบริการหน้าเหลี่ยม
ใช่ไหม
ถูกต้องเอาไป1คะแนนเฉลยออกมานี่บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมครับเรียบร้อยนะฮะทีมของคุณบุชชี่เนี่ยต้องขอบอกเลยว่านำไปก่อน4-2 คะแนน
พวกนี้
พาไปไว้ที่บ้านไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มือไวมากเลยแต่ละคนอ่ะ
กด แล้วสำหรับเกมนี้นะครับทีมที่ชนะหัวหน้าทีมเนี่ยผมมี gift set พิเศษมาให้เอากลับบ้านไปด้วย
ว้าว
ขอเชิญขึ้นมาตรงนี้ครับ
โอ้โห
ปกติอยู่ที่บ้านล้างจานเองไหมครับ
ล้างเองค่ะ
เอา gift set ออกมา ทั้งหมดนี้ขอมอบให้กับคุณบูชี่เลยนะครับผมนี่คือทีโพเพียวนะครับน้ำยาล้างจานที่อ่อนโยนต่อมือแต่ยังคงประสิทธิภาพในการทำความสะอาดได้ดีมากๆนะครับถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบถ้าคุณมีลูกก็สามารถใช้ทำความสะอาดขวดนมหรือเครื่องใช้เด็กๆก็ได้นะครับผม รับไปเลยทั้งหมดนี้ครับยินดีด้วย เอาวางไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปเรากลับมานะครับต้องสื่อสารกันให้ได้เพราะว่าอันนี้หาคำตอบไม่เจอครับคำนี้4อักษรสักครู่เดียว
สำหรับเกมถอดสละหนังดังนะคะก็เป็นการพบเจอกับคู่สามีภรรยาแห่งชาตินะคะพี่นุ้ยและพี่ตั๊กนะคะแต่เราอะก็ต้องเสียคะแนนให้กับทางพี่ตั๊กไปก็เข้าใจนะว่าพี่นุ้ยเขาคงกลัวเมียไม่เป็นไรหรอกเกมเดียวเองให้ไปเถอะ โอเค